นายกยืนยันเลื่อนแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทหรือไม่ ดูคลิปนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกับบุ๋มในวันที่ 12 มกราคมปี 2567 ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะมาตามติดสถานการณ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 นั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นก็มีความหวังนะคะแล้วก็กำลังรอคอยในโครงการนี้อยู่นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวบุ๋มเองนี่แหละนะคะ ก็เลยตามติดมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันแล้วนะว่ามีการเลื่อนแจกไหม ก่อนไปรับชมใครยังไม่กดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ นโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ หลังการประชุมครม.ค่ะ ว่าที่ประชุมครม.นะคะ ยังไม่มีการพิจารณาถึงร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน เพื่อมาใช้ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ หลังจากที่คณะกรรมการกฤษฎีกานั้นได้ส่งความเห็นมายังรัฐบาลแล้ว เพราะต้องเสนอผ่านคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่ผมเป็นประธานก่อน โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั้นก็กำลังดูเวลาอยู่นะว่าจะประชุมหารือกันเมื่อไหร่ ซึ่งนักข่าวนะคะก็มีคำถามอีกนะคะว่ารายงานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังนายกก็กล่าวนะว่าไม่ได้อยู่ในตารางการประชุมของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็นี่เลยนะคะ นายกก็ยืนยันแล้วนะว่าการที่เลื่อนแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเลื่อนจริงไหมนะคะเขาก็ยังยืนยันนะว่าไม่ได้เลื่อนนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ไปต่อได้แน่นอนครับ ชัดเจนครับ และต้องขอประชุมคณะกรรมการดิจิทัลก่อน และจะตอบเนื้อหาทีหลังนะคะ เมื่อถามว่าจะทันในช่วงเดือนพฤษภาคม 67 หรือไม่นะคะ นายเศรษฐาก็กล่าวนะว่าณเวลานี้ยังยืนยันตามไทม์ไลน์เดิมก็คือมีนาคมลงทะเบียนครั้งแรกและใช้สิทธิ์เงิน 10,000 ครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม 67 นั่นเองนะคะ ก็ยืนยันนะว่ายังยืนยันไทม์ไลน์เดิม แล้วก็ไปต่อได้แน่นอน แต่ขอประชุมคุยกันกับคณะ เงินดิจิทัลเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะหารือเรื่องพรบเงินกู้นั่นเองพูดเป็นภาษาชาวบ้านเลยเนาะ หลายๆคนประชาชนก็รอคอยแล้วก็มีความหวังนะว่าจะได้ไหม แล้วก็นั่นแหละนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคือกฤษฎีกาส่งความเห็นมาบอกแล้วนะคะ ก็ให้ร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ แล้วก็นำเข้าครม.เพื่อหารือนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าต้องประชุมกับ เขาเรียกอะไรอ่ะคณะกรรมการนโยบาย โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 ก่อนนะคะ แล้วก็นำมีหลากหลายขั้นตอนมากๆนะคะ ทุกคนต้องใจเย็นๆเนาะรอมาก็เกือบครึ่งปีแล้ว รออีกนิดนึงนะคะ เนาะโอเคค่ะละค่ะสำหรับใครที่รอกันอยู่บ้างก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสาร แล้วก็ไม่พลาดเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 นะคะ เพราะว่าถ้ากดติดตามไว้จะได้รับทราบข้อมูลนะคะ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารก่อนใคร แล้วก็ไม่พลาดสิทธิ์นั่นเองนะคะ หลายคนพลาดสิทธิ์นะ แล้วก็เพิ่งมาเจอบุ๋มเขาก็บอกคอมเมนต์บอกว่ามีช่องบุ๋มด้วยหรือเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอนะคะ พลาดมาหลายโครงการแล้วก็พลาดมาหลายสวัสดิการนั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละนะคะยุมยินดีนำข่าวสารมาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนมีคำถามสงสัยอยากให้บุ๋มสอบถามอยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ